สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE Used Car วันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนอหนึ่งคันนะครับผมสำหรับรถยอดนิยม รูปโฉมทันสมัยไม่ตกยุค คนยังนิยมใช้เป็นจำนวนมาก และที่สำคัญผ่านกาลเวลาไปนานเท่าไหร่ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันและอนาคต ก็ยังเป็นรถที่คนนิยมใช้งานอยู่สม่ำเสมอ และที่สำคัญราคาค่อนข้างแข็งไม่ตกนะครับผมถึงตกก็ตกโคตรยากเลยนะครับผมคันนี้นะครับแบรนด์จาก Honda Honda Hatchback นะครับผม HONDA Jazz รถยอดนิยมของวัยรุ่นไทยของใครต่อหลายคนนะครับ คนที่ชอบรูปโฉมเล็กกระทัดรัดทันสมัย ห้า ประตูอเนกประสงค์นะครับ ต้องคันนี้เลยนะครับ สภาพดีๆ ไม่ได้มีมากันบ่อยๆนะครับ บอกเลยนะครับ ไม่ค่อยได้นำแจ๊สเข้ามาขาย เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เจอนะครับ จะเจอวัยรุ่นเอาไปทำปู้ยี่ปู้ยำเละเทะไปหมดแล้ว แต่คันนี้ได้พิเศษไปเลยนะครับ มือเดียวป้ายแดงออกห้าง เดิมๆจากโรงงานไม่ต่างจากป้ายแดงเลยก็ว่าได้ ไม่มีการดัดแปลงแต่งเสริมเติมแต่งแต่อย่างใดนะครับผม ส่วนใหญ่วัยรุ่นจะเอาไปจัดทรงโหลดใส่ X bar ใส่นู่นใส่นี่กลับสงกลับสี แต่คันนี้ไม่มีแบบนั้นแน่นอนนะครับไร้มลทินนะครับ สวยๆ ออกห้างป้ายแดงมาเป็นแบบไหนปัจจุบันก็ยังคงสภาพแบบนั้นนะครับ คันนี้ปี สองพันแปด มือเดียวป้ายแดงออกห้าง เครื่อง หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊ส สีสันทั้งคันเงาฉ่ำแน่นอนนะครับ เพราะเราทำสีให้ใหม่ทั้งคัน เหตุผลทำไมถึงทำสีอาจจะมีแดดเลียมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน แต่เรากลัวไม่สวย เราจัดการทำสีให้ใหม่ทั้งคัน บางๆ เดิมๆ ทั้งคันแน่นอนนะครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับ และที่สำคัญเจ้าของเก่าดูแลเป็นอย่างดีนะครับผม กระจกทุกบานเป็นของ Honda ทุกบานนะครับน็อตไม่เคยแกะนะครับ เข้าที่ศูนย์บริการตลอดนะครับคันนี้เช็คประวัติศูนย์นะครับ เข้าตามศูนย์ตามอู่ชั้นนำตลอดเวลานะครับผมนี่นะฮะสวยงามจริงๆนะครับ เงาฉ่ำทั้งคัน พร้อมขัดเคลือบให้อย่างดี ถอดซักถอดฟอกให้อย่างดี เป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน หารถใช้งานสักคัน หารถให้ลูกให้หลานใช้งานสักคันนะครับ ไม่ต้องลงทุนหลายแสนบาทนะครับ คันนี้ค่าตัวไม่ถึง สองแสน บาท รับรองคุณซื้อไปให้ลูกขับไปเรียนมหาลัยนะครับ ถูกใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับ รถไซส์กำลังดี สีสันเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมจากโรงงาน ก็ดูไม่แก่ ก็ดูไม่เก่าด้วยนะครับผม เป็นรถอเนกประสงค์อย่างดีนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนภายในกันบ้าง ภายในนะครับ เป็นกำมะหยี่เดิมจากโรงงานนะครับผม ทำไมผมถึงพับเบาะว่าอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับผมจึงจะบอกว่ามันเป็นรถอเนกประสงค์จริงๆนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มดูจากบั้นท้ายก่อนดีกว่านะครับผม สายที่ชอบขนของนะครับ สายที่ชอบเดินทางต่างจังหวัดแคมปิ้งแคมปิ้งต่างๆ หรือสายค้าขายนะครับผม บอกเลยคันนี้นะฮะ อเนกประสงค์จริงๆนะฮะ กว้างมากเลยนะครับ ใส่มอเตอร์ไซค์ลงไปได้เลยนะครับ ผมเนี่ยสามารถปูปูเบาะแล้วลงไปนอนได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะ ลงไปนอนได้เลยจริงๆนะครับผม ขนของค้าขายก็สบายๆนะครับ ใส่ของแบบจุใจได้เยอะ ใส่มอเตอร์ไซค์เข้าไปเลยก็ว่าได้นะครับ มอเตอร์ไซค์รถป๊อปคันเล็กๆเนี่ยใส่เข้าไปได้เลยนะฮะ ด้านท้ายนะครับผม ยางอะไหล่แม่แรงต่างๆ มีมาให้ครบด้วยนะครับ นี่นะฮะ หลุมอะไหล่ก็ไม่เคยซ่อมแต่งสีแต่อย่างใดนะครับผม เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับสะอาดสะอ้านนะครับไร้ฝุ่นไร้ไคลแน่นอนนะครับ เพราะเราสปาให้ชุดใหญ่แล้วนะครับผมน็อตฝาท้ายก็ไม่เคยแกะนะครับ ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะฮะซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับ ปกตินะครับรถรุ่นนี้ที่เราไม่ค่อยได้เอาเข้ามาขายบ่อยเพราะว่าจะเจอวัยรุ่นเนี่ยครับไปเจาะเป็นพวกกากบาทค้ำเอ็กบาร์ประตงปติกเนี่ยถูกเจาะไปหมด แต่คันนี้ไม่เคยทำอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ไม่เคยทำอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น เดิมจากป้ายแดงเป็นยังไง ปัจจุบันก็เป็นแบบนั้นนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะฮะนี่นะฮะเบาะสะอาดสะอ้านนะครับ ให้ตากล้องมาดูได้เลยนะครับผมเราถอดซักถอดฟอกโดยผู้เชี่ยวชาญการรื้อรถยนต์ประกอบอย่างดี ไม่มีเสียงดังแน่นอน ช่วงล่างเก็บให้ใหม่หมดแล้ว สิ่งที่รถมีปัญหาต่างๆนะครับ จุดข้อด้อยข้อเล็กข้อน้อยนะครับ เสียงเอะอะเอะเสียงเอะอะอะไรเล็ก ๆ น้อยๆนะครับออกแอคต่างๆ เราจัดการเก็บให้หมดแล้วนะครับ รับรองเอาไปมีหน้าที่ซื้อไปและเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะฮะและถ้าไม่ซื้อคันนี้ผมบอกเลย ถ้าตามช่องเราอยู่ ไม่ค่อยได้มีมานานๆจะมีมาทีปีหนึ่งเจอแจ๊สสภาพดีๆ ไม่ถึง สาม คันนะครับ เราคัดสภาพจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อยากเอารุ่นนี้มาขายนะครับ แต่มันไม่มีจริง ๆ นะครับผม นี่นะฮะ เป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานวิทยุเดิมจากโรงงานปุ่มต่างๆ ไม่ลอกเลยนะครับ เจ้าของดูแลเป็นอย่างดีใช้มือเดียวนะครับ ผู้หญิงใช้งานนะครับ ผู้หญิงใช้งานนะครับผม ไมล์สองแสนสามหมื่นกว่ากิโลแท้ๆถือว่าน้อยมากๆนะครับ อยากซื้อใช้งานอยากซื้อสะสมอนาคตมีราคาแน่นอนนะครับ เมื่อรถไฟฟ้าเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับผม รถยนต์สันดาปแบบนี้นะครับ ราคาก็ไม่ค่อยตกนะครับแจ๊สเป็นรถหนึ่งรุ่นที่ราคาตกค่อนข้างยากนะครับผม และคันนี้ที่สำคัญได้ดิสเบรกสี่ล้อ ยางปี ยี่สิบสอง ดอกหนาๆยังใช้งานได้อีกหลายหมื่นโลนะครับ ยางเนี่ยเขาเพิ่งเปลี่ยนมาวิ่งยังไม่ถึงหมื่นโลเลยนะฮะ สวยงามจริงๆนะครับ แล้วก็เติมลมไนโตรเจนอย่างดีนะฮะ อันนี้เครื่องสตาร์ทติดแล้วนะครับผม อันนี้เราสตาร์ทเครื่องไว้แล้วนะฮะ นี่นะฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับ ไร้ฝุ่นไร้ไคลนะครับผม ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบ น็อตไม่เคยแกะนะครับผม คานด้านซ้ายด้านขวาเดิมๆทุกอย่างนะครับ และที่สำคัญเป็นเครื่อง i-VTEC โคตรประหยัดน้ำมันเลยครับ รุ่นนี้โคตรประหยัดน้ำมันเลยนะครับ สิบเจ็ดสิบแปด กิโลลิตรต้องมี ไม่ต้องลงทุนซื้อรถราคาหลายแสนบาท เล่นรุ่นนี้นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนบอกเลยนะครับ กับ Jazz จี อี ปี สองพันแปด มือเดียวป้ายแดงออกห้างแบบนี้สภาพน้องๆป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะครับผม <coughs> ขอโทษนะครับผม อ่า เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผม ภายในไม่ได้แคบนะครับ แจ๊สรู้กันอยู่ว่าภายในก็ไม่ได้แคบนะครับผม สิ่งอำนวยความสะดวกมีมากมายนะครับผมนี่นะครับไฟสองแผนที่ก็มีมานะครับผมปุ่มเปิ่มต่างๆ ไม่ลอกไม่อะไรเลยนะครับผมเครื่องเดินนิ่งเรียบแอร์เย็นฉ่ำนะครับที่วางแก้วมีโคตรเยอะเลยนะครับ ใช้คำว่าโคตรเยอะเลยนะครับ นี่นะครับตรงนี้สองจุด อันนี้ซ้ายขวาแล้วก็ที่ประตูตรงกลางอีกและด้านหลังอีก เยอะมากๆนะครับผมให้คุณลูกคุณหลานนะครับ ซื้อไปขับขี่ไปเรียนมหาลัยรับรองไม่ตกยุคแน่นอน คนที่เป็น starter หรือผู้ที่เริ่มทำงานใหม่ ๆนะครับ อยากได้รถดีๆ ไปใช้งานรูปโฉมทันสมัย ขับขี่ไปไม่อายใคร คนใช้งานในถนนมีเยอะมีเพื่อนร่วมทางรุ่นเดียวกันเยอะ พูดคุยถูกคอตามภาษาคนรักรถรุ่นเดียวกันมีมากมายนะครับผมผมบอกเลยนะครับ ช่วงล่างขับขี่โคตรดี ไม่มีเสียงดังซักแอะนะครับ สิ่งที่ผมรีวิวในวิดีโอรีวิวจากสินค้าจริงนะครับ สิ่งที่คุณจะไม่ได้ ไม่ได้รับแค่คุณดูจากมือถือ คุณจะไม่ได้ก็แค่ feeling ของการขับขี่กับกลิ่นที่คุณได้รับแค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นผมรีวิวรายงานตามตรงชัดเจนทุกอย่างนะครับผมนี่นะฮะไม่ต้องมาดูรถก็สามารถตัดสินใจซื้อได้นะครับผมใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ดูรถไม่เป็นนะครับ ตัวรถเราอยู่ที่พุทธมณฑลสาย สอง กรุงเทพมหานคร เห็นคลิปแล้วถูกใจมัดจำได้ เรามีบริการสไลด์ออนถึงบ้านท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรืออยากจะมาดูเองให้เพื่อนให้ช่างมาช่วยตรวจสอบยินดีนะครับ จะพาคนที่เกี่ยวกับ Honda เป็นช่าง Honda หรือใครนะครับ ที่ดูรถรุ่นนี้เป็นมาได้เลยนะครับ ให้กูรูให้เซียนมาช่วยดูได้ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน สภาพคันนี้ผมให้ไปเลย หนึ่งในร้อย คัดพิเศษมาบริการพี่ๆ เอฟ ซี ของ IZE USED CAR ทุกคนนะครับ นานๆจะมีมาทีนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอวัยรุ่นเอาไปจัดทรงลงล้อแต่งโหลดหมดแล้วนะครับ แต่คันนี้ได้เป็นสารตั้งต้น อยากจะเอาไปแต่งเพิ่มเติมอะไร ผมแนะนำซื้อรถเดิมๆไปแต่งถูกใจเรามากกว่า และที่สำคัญได้รู้รถด้วยว่าไม่เคยมีการดัดแปลงแต่อย่างใดมานะครับ เป็นรถเดิมๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่าก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เราจะได้หารถดีๆมาบริการพี่ๆ เอฟ ซี อีกต่อไปนะครับ ราคาในตลาด สองแสน กว่าบาทมีให้เห็นแต่เราขายไม่ถึง สองแสน บาทแน่นอนนะครับ ลองสืบราคาในตลาดก่อนได้เลย ว่ารถของผมคุณภาพเหมาะสมกับราคาเหมาะสมกับเม็ดเงินที่คุณจะเสียไปหรือเปล่า ผมกล้าการันตีนะครับ มาดูยังไงคุณก็จบ ขอแค่ให้มาลองยังไงก็จบ อันนี้ผมเหยียบเบรกอยู่เหมือนรถติดเนี่ย เครื่องก็ไม่สั่นแท่นเครื่องก็ไม่สั่นให้หัวโยกพวงมาลัยนิ่งกิ๊บนะครับรอบเครื่องนิ่งกิ๊บเลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน พูดเลยนะครับกำไรคันนี้ขายเอาโปรไฟล์นะครับ ไม่ได้ขายเอากำไรอะไรมากมาย แทบจะไม่เหลือกำไรนะครับ เก็บรายละเอียดต่างๆ ให้ครบนะครับ แล้วก็ซื้อจากเจ้าของเก่ามาแพงด้วยนะครับ เพราะว่าที่ยอมซื้อแพง เพราะเราซื้อสภาพครับ ผมซื้อรถ ผมไม่ได้ซื้อที่ราคา ผมซื้อที่สภาพนะครับ อย่างที่ผมแนะนำลูกค้าไปหลาย ๆ ท่าน บางคนไปซื้อรถถูกมาซ่อมเองเกินราคาแน่นอนนะครับ เกินราคาที่ซื้อรถแบบเลี่ยมๆแน่นอนนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับ ใครชอบก็จัดไปครับผม ขอบคุณครับ รถติดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดลองกัน ต่อนะครับ ขับโคตรดีเลยบอกให้เลยนะฮะ นี่นะฮะอัตราเร่งดีนุ่มเงียบนะครับ ขับขี่ดีจริง ๆ นะครับผมนี่นะฮะ วัยรุ่นชอบครับผม ฝากคุณอาคุณน้าซื้อให้ลูกให้หลานดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอน แดดก็แรงฝนก็ตกแบบนี้ รถคันนี้ตอบโจทย์ท่านแน่นอนประหยัดน้ำมันนะครับ ขับขึ้นเหนือล่องใต้สบายๆปลอดภัยไม่กินข้าวลิงแน่นอน ฝากกันไว้ด้วยครับผมขอบพระคุณอย่างสูง